น้องนาง น้องนางใจเย็นๆ เดี๋ยวพ่อกลับมาลูก อันนั้นไง เอาละเด้อ พ่อยังออกไม่ถึงหน้าบ้านเลยค่ะพี่ๆ ใจเย็นๆ ลูก นั่นไง นั่นไง โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวคุณย่ามาอยู่ด้วยแล้ว คุณย่ามาอยู่ด้วยแล้ว มาเป็นเพื่อนหนูแล้ว เป็นเพื่อนหนูแล้วนะ โอเค นั่นไง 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 <laughs> โอ๊ย ตายแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆ ท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆ ท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะ วันนี้ที่ทุกท่านรอคอยมาถึงแล้วนะคะ พ่อแสนสุขหายจากอาการตกมันวันนี้ก็ 6 วันแล้วนะคะ จะเข้า 1 อาทิตย์แล้วเนาะ วันนี้นะคะเราก็กำลังเตรียมตัวอาบน้ำอาบท่าให้พ่อแสนสุขนะคะ ออกไปเดินเล่นพบปะผู้คนบ้างนะคะ เจอสาวๆ กันบ้างเนาะนะคะ หลังจากที่ตกมันมา 7 เดือนกว่านะคะ 7 เดือนกว่า เพราะว่าพ่อแสนเนี่ย โดยส่วนตัวเขาตกมันนานแบบนี้อยู่แล้วนะคะ พี่ๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ น้องนิกทำไมพ่วงโซ่เขาไปยาวจัง ทำไมมัดโซ่เขาตรงบริเวณตรงท้องนะคะ มัดตรงนั้นก็คือเหมือนเข็มขัดนะคะพี่ๆ เหมือนตาแป๋วเลยนะคะ ที่ใช้โซ่ยาวๆ หน่อย เพราะว่าเขาเพิ่งหายจากอาการตกมัน เราต้อง save ยังไม่ชัวร์ยังไม่ 100% นะคะ สมมุติว่ามีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเขาวิ่งหรือว่าเขาหนีนะคะ โซ่ยาวๆ นี้ก็จะช่วยให้เราได้แบบจับเขาได้เร็วขึ้นนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ save ทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ที่มัดตรงนี้นะคะ ตรงโซ่ตรงนี้นะคะ ไม่ได้มัดแน่นนะคะ พี่ๆ หลวมๆ นะคะ นี่ค่ะ อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยเนี่ยนะคะ ไว้เวลาพ่อแสนสุขตกใจหรือว่ายังไง เวลาเป็นคนเป็นควาญอยู่ข้างบนนะคะ เหมือนเป็นเข็มขัดนะคะ จับไว้ก็จะไม่ตกไม่อะไรอย่างนี้เนาะพี่ๆ ค่ะ พ่อแสนสุขเพิ่งหายจากอาการตกมันเราต้อง save มากๆ เลยนะคะ ออกไปเดินวันแรกวันนี้ยังพาตาแป๋วแหววไปเดินด้วยไม่ได้นะคะ ไปเดินวันแรก 2-3 วันแรกเนี่ยต้องดูอาการก่อนว่า เอ้ยยังไง ยังคุยกันรู้เรื่องอยู่หรือเปล่า ยังตึงกันอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ๆ วันแรกจะยังพาตาแป๋วไปด้วยไม่ได้นะคะ โอเค ถ้าเรามั่นใจว่าพ่อแสนเนี่ย 100% แล้วพ่วงลูกไปได้เหมือนทุกๆ รอบนะคะ ก็คือพาลูกไปได้นะคะ ไม่ใช่ว่า เอ้ย หายแล้วพาลูกไปเลยยังไม่ได้นะคะ พี่ๆ เราจะไม่ปล่อยช่องว่างไว้เด็ดขาดเลยนะคะ อย่างที่น้องนิกแจ้งพี่ๆ มาตลอดว่าจะไม่ให้มีช่องว่างเลยนะคะ จะแบบ จะให้เขาแบบชัวร์ 100% ก่อนนะคะ อันนี้ก็อาบน้ำให้พ่อแสนก่อนนะคะ พ่อแสนสุขสูงเกือบ 3 เมตรนะคะ เป็นช้างที่ร่างสูงมาก ขายาวมากนะคะ ซึ่งเราฉีดน้ำขึ้นไปบนหลังพ่อ ถ้าเรายืนข้างล่างนี้ไม่ทั่วตัวพ่อนะคะ ก็เลยต้องขึ้นอาบน้ำให้พ่อข้างบนนะคะ พี่ๆ นี่นะคะ พ่อแสนสุขของเรา ขายาวมาก ออกมาดูมุมนี้แล้วได้รู้เลยว่า โอ้โห ดูค่ะ เกือบจะถึงไอ้แกนหลังคาค่ะ <laughs> ถ้าเขาง้ามงวงเขาขึ้นก็น่าจะถึงหลังคาเลยนะคะ เกือบถึงหลังคาได้เลยค่ะพี่ๆ เพราะว่าแบบโอ้โหเขา ตัวสูงเนาะนะคะ หุ่นตอนนี้ของเขานะคะ ก็คือล่ำแล้วนะคะ อ้วนของเขาแล้วนะคะ ด้วยโครงสร้างลักษณะของเขานะคะ นี่ค่ะพี่ๆ ตาแป๋วอยู่บ้านกับใครนะคะ พ่อกับแม่คุณปู่ไป พาพ่อแสนไปเดินเล่นนะคะ ตาแป๋วอยู่กับคุณย่านะคะ พี่ๆอยู่กับคุณย่า จะร้องไห้ยังไงหรือเปล่าก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ <laughs> พ่อตกใจอะไรตาอ้วน เขาตกใจใคร น้องนาง โอ้ยน้องนาง จกก้นพ่ออยู่ข้างหลัง โอ้ยพ่อสะดุ้งอย่างแรงเลยค่ะ พี่ๆเมื่อกี้นี้นะคะ ตกใจนะคะ น้องนาง โอ้ยหนอ <laughs> โอเค รูปหล่อแล้วครับ นี่ก่อนจะออกไปเดินก็ต้องอาบน้ำอาบท่าหน่อยนะคะ เผื่อเจอสาวๆจะได้วิดวิวนะคะมาแล้วนะคะ มาแล้ว เราก็ต้องบอก กล่าวเจ้าที่เจ้าทางเนาะพระครูประกรรมว่าวันนี้นะคะ เรา จะพาพ่อแสนสุขเนี่ยออกไปเดินนะคะ ก็ขอให้ทุกอย่าง ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ ให้เจอแต่สิ่งดีๆเขาเดินก็ให้เขานิสัยดีนะคะ ให้เขาจดจำแต่สิ่งที่ดีอะไรที่ไม่ดีก็ให้ทิ้งผ่านเดินผ่านมันไปนะคะ ระหว่างทางเดินนะคะ คุณปู่ก็จะเดินถือหอกด้วยนะคะ เพื่อป้องกันนะคะ ป้องกันไม่ให้เกิดช่องโหว่นะคะ แต่ไม่ได้มี เราไม่ได้มีความต้องการที่จะอยากทำร้ายเขานะคะ เราต้อง ป้องกันกับทุกสิ่งทุกอย่าง บางทีเขาไปเจอน้องช้างที่เขาเคยอริกัน เคยไม่ชอบกัน บางทีเขาไปเจอน้องช้างพังเพศเมีย ไม่ได้เจอสาวๆมาหลายเดือนแน่อยากจะวิ่งเข้าไปหา บางทีเขาตกกระใจเราก็ต้อง save ไว้ก่อนระวังไว้ก่อนนะคะ ถือไปไว้ป้องกันนะคะ ไม่ได้ถือไปไว้ทำไม่ดีกับเขานะคะ เพราะว่าพ่อแสนสุขเพิ่งหายจากอาการตกมันเราต้อง save ที่สุดเลยนะคะ นี่โอเค ไปกันเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ ก็ยังเดินอาจจะยังแบบว่าตึงๆกันบ้างนะคะหวาดเสียวหวาดเสียวหน่อยเพราะว่าพ่อก็ไม่ได้เดินมัน เกือบปีก็ว่าได้นะคะ พี่ๆไปแล้วค่ะ บรรยากาศยามเย็นค่ะ นี่ ขออนุญาตถ่ายไกลนิดนึงนะคะ อยากให้พี่ๆดู ว่าพ่อเวลาเดินเป็นยังไงบ้างนะคะ ตกใจพี่ตูบหรือเปล่า อ๋อหวาดเสียวพี่ตูบนิดหน่อยค่ะพี่ๆเจอน้องตูบอยู่ตรงนี้นะคะ ยังแบบ ลากๆกลัวๆกันนิดหน่อยค่ะ เจอพี่วัวด้วยทีนี้ <laughs> เจอพี่วัวในรอบกี่ปีแล้วเนาะนี่พ่อแสน <laughs> เดี๋ยวให้คุณย่าไปก่อนค่ะ โอเค ไปกันเลยค่ะ คุณปู่ต้องเดินกำกับหลังด้วยนะคะ เพื่อ save นะคะ save ทุกสิ่งอย่างเลยนะคะ คุณปู่เคยเลี้ยงพ่อแสนสุขมาตั้งแต่เด็กนะคะ พ่อแสนสุขอายุ 13 ปีนะคะ ลุงอ้วนก็เลี้ยงดูแลต่อนะคะ ดูแลต่อ เดี๋ยวให้พี่วัวเข้าไปก่อนนะคะ เข้ามากันเยอะค่ะ <laughs> ให้เจ้าถิ่นเข้าไปก่อนนะคะ ไปค่ะ พี่ๆสังเกตดูนะคะ พ่อแสนสุขยังไม่ค่อยกล้าเดินเท่าไหร่นะคะ ยังแบบ กล้ากลัวกลัวตึงๆหน่อยนะคะ ลุงอ้วนก็ต้องช่วยเดินช่วยแบบบอกเขาให้ต้องเดินนะคะ คือเขายัง ถ้าภาษาสวยเขาจะเรียกว่า กองระไซนะคะ พี่ๆเหมือนแบบว่า ไม่ได้เดินนานแล้วเส้นมันก็ตึงอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ ก็ต้องช่วยเขานะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้ออกเดินเกือบปี ซึ่งมันก็นานจริงๆนะคะ นะคะ ก็ถือว่าวันแรกถ้าไปแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ โอเคมากเลยนะคะ แต่เราต้องระวังที่สุดเลยค่ะ พี่ๆระวังมากนะคะ ไม่อยากให้ อะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้นนะคะ อะไรคะ อ๋อ ให้เราไปอยู่ทางนั้น โอเค ให้เราไปถ่ายทางนั้น นี่บรรยากาศค่ะ ตัดภาพมามุมข้างหน้าอีกทีหนึ่งค่ะ พี่ๆ เมื่อตะกี้มองข้างหลังแล้วเนาะ รอบนี้เรามาดูข้างหน้ากันดีกว่าค่ะ นี่ พ่อแสนสุขนะคะ วัย 24 ปี ตกมันปีที่แล้วมาถึงปีนี้7เกือบ8เดือนนะคะ วันนี้ออกเดินเป็นวันแรกค่ะ พี่ๆส่งกำลังใจให้พ่อแสนสุขด้วยนะคะ กับการออกเดินออกกำลังกายวันแรกหลังจากอาการตกมันมา เกือบ8เดือนนะคะ เนี่ยค่ะ ไปเลย <laughs> น้องวัว น้องวัว <laughs> ไปกันเลย เดี๋ยวให้พี่รถเข้าไปก่อนนะคะ ไปกันต่อเลยจ้า ไปเลย ก็ ถ้าเขาหายแบบนี้นะคะ ไม่ตกมันน้ำมันไม่ไหลแบบนี้ก็จะต้องพาเขาเดินอยู่ประจำเลยนะคะ ยืดเส้นยืดสายเนาะเขาอยู่แต่กับที่มาเกือบ7เกือบ8เดือนนะคะ พี่ๆดูค่ะ ก็พาเขาออกเดินให้คุ้นชินกับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วสูงมากค่ะพี่ๆพ่อแสนสุขสูงมากนะคะ ออกมานี่ยังโอ้โหสูงมากจริงๆนะคะ ไม่รู้ว่าเขาโตกว่านี้จะสูงกว่านี้อีกไหมนะคะ ต้องรอลุ้นกันนะคะพี่ๆในระหว่างทางนะคะ อะไรที่เขาเคยกินอะไรที่เขาชอบกิน เราก็จะจอดให้เขาได้จับได้สัมผัสได้กินนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้การออกเดินมันตึงมันเครียดเกินไปนะคะ ให้เขาได้รู้สึกว่าโอเคผ่อนคลายนะ เขาเดินเนี่ยเขาสามารถหยุดกินได้ เขาสามารถจอดได้ซ้ายได้ขวาได้เราไม่เคร่งเราไม่อันนี้ให้เขาแบบตั้งใจจะเดินแบบเกินไปนะคะ พี่ๆนะคะ เราแบบ เรา ให้เขาแบบฟรีสไตล์ให้เขารู้สึกแบบ ใจเย็นที่สุดนะคะ ธรรมชาติธรรมดาที่สุดเลยนะคะ ต้นมะยมต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเขาอยากกินก็จะให้แบบกินเลยนะคะ ถ้าอยากจอดนะคะ โอเค เอาเก็บมะยม ขี่ช้างเก็บมะยมเหรอโห <laughs> ขี่ช้างเก็บมะยมค่ะพี่ๆโอ้โห มิติใหม่ แห่งการเก็บมะยมนะคะ ขี่ช้างเก็บมะยมไปเลยสิคะ เอ้าพ่อแสนสุขกินด้วย กินไหมโอ้เด็ดเฉยๆค่ะ ไม่กินค่ะ โอเคค่ะ ก็ถือว่า ออกเดินวันนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ พี่ๆ อาจจะมีกระตุกหวาดเสียวหวาดเสียวอยู่บ้างก็เป็นเรื่องปกติเนาะเขาไม่ได้เดินมานานนะคะ ให้กำลังใจพ่อแสนสุขด้วยนะคะ เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย พี่ๆค่ะ คุณปู่ลุนเอากล้วยมาให้นะคะ ส่งกำลังใจให้แต่ว่าต้องใช้ระบบ ทางไกลนิดนึงนะคะ เพราะว่า คุณปู่ลุนนะคะ ดูแลคุณ ปู่พลายทองใบนะคะ คุณปู่พลายทองใบยังตกมันอยู่ตอนนี้นะคะ ซึ่งคุณปู่ลุนก็เข้ามาใกล้พ่อแสนสุขยังไม่ได้นะคะ เนื่องด้วย พ่อแสนสุขเพิ่งหายจากอาการตกมันแล้วคุณปู่ลุนดูแลพ่อพลายคุณปู่พลายทองใบที่ตกมันอยู่ก็จะมีกลิ่นนะคะ มีกลิ่นติดอยู่กับตัวนะคะ กลัวพ่อแสนเขาจะแบบ ได้กลิ่น น้ำมันตกมันนะคะ ที่แปลกกลิ่นนะคะก็ต้องเซฟไว้ก่อนเนาะขอบคุณคุณปู่ลุนมากๆเลยนะคะ ไปค่ะ ขอบคุณครับ